สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับผมกับช่างชัยครับ ทางช่องซ่อมแก้ปัญหามอไซค์สำหรับคลิปนี้ ก็ยังอยู่กับ Yamaha RXZ ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมา รีวิวเรื่อง ระบบไฟครับผมไฟของ CDI ครับผม ว่ามันเป็นยังไงครับ ก็คือ รถคันนี้ครับทำเครื่องครับมาทำเครื่อง เปลี่ยนข้อเหวี่ยง ไม่ใช่เปลี่ยนข้อเหวี่ยงเปลี่ยนก้านสูบเปลี่ยน ลูกปืนข้อเหวี่ยงสองข้างครับควันลูกสูบใหม่ครับผม แล้วก็เช็คพวกซินพวกประเก็นครับ ลูกปืนทุกจุดครับ ก็ทำเสร็จแล้วครับ ตอนนี้มาหยุดอยู่ที่ระบบไฟครับผม ระบบไฟมันเป็นอะไรครับตอนแรกสตาร์ทได้นะครับ สตาร์ทติดครับแต่ว่าไฟไม่ค่อยแรงครับผมนี่เป็นกล่องที่มากับรถครับผมเป็นกล่อง RXZ ครับผม เป็นกล่องเทียมครับที่เปลี่ยนมาแล้วครับผม ปัญหาก็คือ ตอนแรกครับกล่องใบนี้ครับ ไฟก็มาอยู่ครับแต่มาน้อยครับสตาร์ทติดครับ สตาร์ทติดแต่ว่าไม่นิ่งครับ บางทีก็ดับบางทีก็สตาร์ทยากครับ อยากสตาร์ทหลายทีต้องสตาร์ทแรงๆครับถึงจะติดครับ ก็ ไปไปมาๆครับสตาร์ทไปสตาร์ทมาบิดไปบิดมา กลายเป็นว่าไฟไม่มาครับผมไฟไม่มาที่หัวเทียนครับ ก็คิดว่า กล่องไฟนี่น่าจะเสียครับผมน่าจะเสียแน่นอนครับ เพราะว่า ตอนแรกก็ สายนี้ขาดครับสาย pulser coil ตัวนี้ขาดผมก็บัดกรีเรียบร้อยครับ พวกนี้ก็มาไฟก็มาแรงครับอันนี้คอยสตาร์ทล่างครับ ตัวนี้เป็นคอยแสงครับ pulser coil ครับก็ตอนแรกมันมาใช้ได้ครับ แต่ไปไปมาไฟไม่มาครับก็คิดว่า กล่องน่าจะมีปัญหาครับผมกล่องไฟน่าจะมีปัญหาที่คิดว่ากล่องไฟมีปัญหาเพราะอะไรครับเพราะว่า นี่ครับ ตัวนี้เป็นกล่อง JR 120ครับ กล่อง JR 120แล้วเอามาเทียบกันครับ อันนี้กล่อง VR ครับอ๋อไม่ใช่อันนี้กล่อง RXZ ครับ อันนี้กล่อง JR ครับ เอามาเทียบกันแล้ว สายไฟเหมือนกันครับ ทุกเส้นครับ มันตระกูลเดียวกันครับ สีแทบจะเหมือนกันทุกเส้นครับผมมีต่างกันอยู่ที่เส้นหนึ่งครับ ก็คือเส้น เดี๋ยวนะครับ น้ำเงิน เดี๋ยวนะครับผมดูก่อน น้ำเงินขาวครับ อันนี้ เป็นน้ำเงิน RXZ เนี่ยจะเป็นน้ำ ขาว ขาวเขียวครับ เส้นนี้จะเป็นขาวเขียวครับ แต่ของ JR จะเป็น ขาวฟ้าครับต่างกันแค่นี้เองครับ ก็คือสองเส้นนี้เหมือนกันครับ เข้าตรงที่เดียวกันครับผม ผมเอากล่อง JR ครับมาต่อครับ มาต่อเข้ากับระบบไฟ มาต่อเข้ากับระบบไฟของ RXZ ครับปรากฏว่า ไฟหัวเทียนมาครับมาแล้วก็มาแรงด้วยครับ ก็แปลว่าระบบ pulser coil ระบบพวกนี้ไม่เสียครับ นี่ครับ กล่อง JR ครับ ติดครับมะโมไม่ติดครับไฟออกครับไฟหัวเทียนออกแล้วก็ออกแรงด้วยครับออกตัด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 เลยครับ แต่ว่ามันสตาร์ทไม่ติดนะครับเพราะว่า แถบแม่เหล็กมันไม่เท่ากันแล้วก็มันก็อยู่คนละจุดด้วยครับเดี๋ยวจะให้ดูครับผม นี่คือ อันนี้คือแม่เหล็กของ RXZ ครับ ตัวนี้คือแม่เหล็ก ของ JR ครับนี่ครับ ริมอยู่ทางเดียวกันเห็นไหมครับ นี่ครับแต่ว่าดูครับดูแม่เหล็กครับ แม่เหล็ก ของ JR จะอยู่แถวนี้ครับจะอยู่เฉียงเฉียงครับ เฉียงมาทางขวาครับ แต่ว่า แม่เหล็กของ RXZ จะอยู่ตรงครับ ตรงกับริมเลยครับ ตรงกลางริมเลยครับ กลางตรงกลางนะครับผมแต่ JR ไม่ใช่ครับ นี่ครับมันเลยใช้กันไม่ได้ครับไฟมาก็จริงครับ นี่ครับมันคนละอย่างครับมันริมมันไม่ตรงกันครับริมตรงกันแต่ว่าล้อแม่เหล็กไม่ตรงครับแถบแม่เหล็กครับ มันก็เลยไฟมาครับ spark ครับแต่ว่า มัน spark ไม่ตรงจุดตรงจังหวะจุดระเบิดครับมันก็เลย ไม่ติดครับ ไฟมาแต่ไม่ติดครับ ก็แปลว่าระบบไฟของ RXZ ครับพวกนี้ครับทั้ง pulser coil ทั้ง คอยสตาร์ท ล่างคอยแสงครับไม่เสียครับผม นี่ผมตัดออกครับผมตัดของสายครับ สายของ RXZ ครับผม ผมตัดออกครับ นี่ครับเป็นกล่องครับ กล่อง RXZ ครับ ไม่ต่อเข้าไปไม่ติดครับไฟไม่มาครับ ไฟหัวเทียนไม่ spark ครับไม่มาครับ แต่ว่า ใช้กล่อง JR ไฟมาครับแล้วก็แรงด้วยครับผม ไฟมาแล้วก็แรงด้วยครับ ผมก็เลยคิดว่า กล่อง RXZ ตัวนี้ครับพังครับผม ผมก็เลยไปซื้อมาใหม่ครับ ซื้อกล่องมาใส่ใหม่ครับ นี่ครับ จัดการเสียบเข้าไปครับต่อเข้าไปครับต่อเข้าไปปลั๊กมันจะตรงกันครับ นี่ครับปลั๊กไม่เพราะของใหม่ครับไม่ได้ตัดครับ มันจะเสียบตามปลั๊กเลยครับ ตรงทุกจุดครับปรากฏว่า ไฟไม่มาเหมือนเดิมครับ ไฟไม่มาเหมือนเดิมครับผม จะบอกว่าถ้าระบบ มัดไฟล่างช่วงนะครับพวก pulser coil ทั้ง pulser coil ตัวในแล้วก็ตัวบนครับ ถ้ามันเสียครับ แล้วทำไมของใส่กล่อง JR เนี่ยมันมาครับ แรงด้วยครับ แล้วกล่องนี้ซื้อมาใหม่ คิดว่ากล่องเสีย ทำไมไฟไม่มาครับผมนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งครับผมที่ผม นำมาฝาก FC ครับผมก็ฝาก ใครที่เคยเจอเคสแบบนี้ก็ ขอความรู้ด้วยครับผมด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับ คอมเมนต์ใต้คลิปเลยครับผมสามารถที่จะแนะนำได้ครับเพราะว่ารถรุ่นนี้ผมก็เคยซ่อมเป็นครั้งแรกครับแต่ว่ามาเจอระบบไฟแบบนี้ครับ คิดว่ากล่องไฟเสียแต่ไม่เสียครับผม แต่ไม่เป็นไรครับผมมีวิธีแก้อยู่ครับวิธีแปลงอยู่แปลงให้ใช้ได้อยู่แต่ว่าผมจะแปลงไปท่าไหน ก็ฝากติดตามครับผมเพราะว่าผมตอนนี้ผมจะไม่ใช้แล้วครับกล่อง RXZ ผมจะไม่เปลี่ยนแล้วไม่ใช้แล้วครับ RXZ ผมจะมีวิธีแปลงอยู่2แปลงครับผมอยู่2ทางครับก็คือ1ใช้กล่อง JR ครับเพราะว่าไฟมันมาครับ แปลงกล่อง JR แล้วก็ใช้ แม่เหล็กของ JR ก็ได้ หรือว่าจะใช้แม่เหล็กของ RXZ ก็ได้ครับว่าแต่ว่ามันต้อง ได้แปลงแถบครับ สมมติมาใช้ตัวนี้ครับใช้ของ RXZ นะครับใช้ของเดิม RXZ นะครับ มันต้องได้แปลงแถบใหม่ครับผมแปลงแถบให้เหมือน JR ครับ ให้เท่ากับของ JR ครับผม มันก็ค่อนข้างจะ ต้องเข้าไปลงกลึงครับให้ลงกลึงทำให้ครับ ว่าเราจะเอาประมาณไหนครับผมต้องให้ลงกลึง เชื่อมเจียให้แล้วก็ทำให้มันสวยๆแบบนี้ครับ อีกวิธีนึงครับผมจะแปลงกล่องแดดครับ จะแปลงใส่กล่องแดดครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะ ใช้ได้หรือเปล่าครับผมเพราะว่า พันเซอร์ไม่รู้ว่า pulser coil ตัวนี้ครับมันจะรับกับ กล่องแดดหรือเปล่าครับผม มันจะรับกันหรือเปล่าเพราะผมก็ไม่เคยแปลงสักทีครับ นี่เป็นครั้งแรกครับผมที่ผมจะลองแปลงกล่องแดดดูก่อนครับ ถ้ากล่องแดดไม่ได้ผมก็จะแปลงใส่กล่อง JR ครับ ก็จะแปลงใส่กล่อง JR แน่นอนครับผม จะใช้ได้แน่ถ้าแปลงกล่อง JR ใช้ได้แน่นอนแน่นอนครับ แต่ว่าถ้าจะใช้ของเดิมครับ ก็ปรากฏว่า อันนี้ก็ซื้อมาแล้วครับของใหม่ก็ซื้อมาแล้วยังใช้ไม่ได้ครับ แล้วเราต้องไปแปลงตัวไหนครับแล้วเราต้องไปทำตัวไหนอีกครับเพราะว่าตัวนี้ก็ใช้ได้ครับเพราะว่าไฟใส่กล่อง JR แล้วไฟมันมาอยู่ครับ ก็นี่เป็นอีกเคสหนึ่งครับผมที่ผมเจอ ค่อนข้างจะยากครับผมแต่ก็ไม่เกินความสามารถแน่นอนครับ เป็นอีกเคสหนึ่งครับที่ไม่เคยเจอครับผม ไม่เคยเจอว่า คิดว่ากล่องเสียทำไม แต่ซื้อมาใส่ใหม่แล้วก็ยังไม่ติดอยู่ครับยังไม่ได้อยู่ครับ ฝากรบกวนเพื่อนช่างด้วยกันด้วยครับผมว่ามันเป็นเพราะอะไรครับผม ใส่กล่องเดิม ไม่ติดคิดว่ากล่องเสียซื้อมาใส่ก็ไม่มีไฟเหมือนเดิมไม่ไฟไม่ออกหัวเทียนเหมือนเดิมแต่ว่า พอใส่กล่อง JR ทำไมไฟมา นี่ครับ JR ทำไมไฟมาแล้วก็แรงด้วยครับ แต่ถ้าไม่ได้ครับ พรุ่งนี้ผมจะแปลงครับ ผมจะแปลงกรองกล่องแดดก่อนครับผมว่าจะได้หรือเปล่าที่แปลงกล่องแดดเพราะอะไรครับเพราะว่า แถบแม่เหล็กนะครับ แถบแม่เหล็กมันเท่ากันครับอันนี้ ตัวนี้63มิลครับของ RXZ นี่63มิลครับยาวความยาว63มิล แต่ว่าของแดดนี่61ครับ
โอ้
62กับ61ห่างกันแค่มิลเดียวใช้ได้ครับไม่ต้องเจีย
อีก5 นาทีเนี่ยกำลังเก็บของเนี่ย
ไม่ต้องเจียแถบครับ
โอเค
ไม่ต้องเจียแถบครับไม่ต้องทำไม่ต้องแปลงแถบครับผมแค่แปลงไฟครับ
กำลังเก็บของแล้ว
เดี๋ยวมาดูแปลงถ้าแปลงไงเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีครับผมว่ามันใช้ได้หรือเปล่าหรือว่าถ้าใช้ไม่ได้มันเป็นเพราะอะไรครับผม ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับผมถ้าใครคิดว่าคลิปนี้แปลกและมีประโยชน์ครับก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับผม ติดตามรถคันนี้ด้วยครับว่าสุดท้ายแล้วมันจะจบลงยังไงครับผมเพราะว่านี่เป็นเคสแรกครับ ที่ผมรู้สึกว่า เจองานที่ว่า ยากครับผม ยากแล้วก็งงเหมือนกันครับแต่ก็จะทำให้ได้ครับทำได้แน่นอนอยู่แล้วครับยังไงก็ลูกค้าก็ได้ขี่รถ ได้ขี่ดีแน่นอนครับ ขี่ดีวิ่งดีแน่นอนเหมือนเดิมครับผม แต่ว่าอันนี้ ตอนนี้ก็จะแปลงครับผม ฝากติดตามรถคันนี้ด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ